7 ข้อเสียของการฟอกไตฟังโปรบีเลยค่ะ อันนี้มันก็ไม่ถือว่าเป็นข้อเสียนะ แต่มันเป็นข้อจำกัด ข้อจำกัดแรกนี่ก็คือเขาบอกว่ามันต้องนัดวันเวลาค่ะ คืออยู่ดีๆคุณ walk in ไปแบบว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกไม่สบายเลยอยากจะมาฟอกไตอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ คุณจะต้องรอวันเวลาที่นัดไว้ที่ลงคิวเอาไว้นะคะ เพราะว่าเครื่องฟอกเนี่ยมันมีไม่พอค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีอาการนะฉุกเฉินจริงๆนะคะ เราเกิดแน่นน้ำท่วมปอดหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเรียก 1669 นะคะ แล้วก็ไปด่วนก่อนนะ ถ้าเกิดมันยังไม่ถึงวันนัดแต่เรามีอาการหนักนะ เราก็อาจจะต้องไปฟอกก่อน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นปกติแล้วเนี่ยเราต้องไปตามที่เขานัดวันเวลานะคะ ข้อจำกัดข้อที่2นะเขาบอกว่าเราก็ยังต้องพึ่งบุคลากรทางการแพทย์นะ คือมันไม่สามารถที่จะแบบเหมือน ATM อะแบบวางเครื่องอยู่แล้วเราเข้าไปทำเองอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ แต่มันก็มีข้อดีอยู่นะที่บอกว่าถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ดูแลเราทันไง เพราะว่าเขาเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ข้อ3นะคะ ข้อจำกัดก็คือความที่มันไม่ได้อยู่ที่บ้าน มันอยู่ที่ศูนย์นะ มันอยู่ที่โรงพยาบาล มันอยู่ที่คลินิกอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้เวลาที่เราจะไปทำการฟอกเราก็ต้องมีการเดินทางนะคะ ถ้าเกิดบ้านใกล้นี่ก็โชคดีเลย แต่ถ้าเกิดไกลนะคะมันก็ต้องใช้เวลาเดินทางนาน อาจจะมีระยะทางไกลด้วย มีรถติดด้วย คราวนี้ข้อจำกัดข้อที่4ก็คือว่าตอนวางเส้นเนี่ย ส่วนมากแล้วผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีการผ่าตัดวางเส้นแถวแถวหน้าแขนตรงนี้แหละ ซึ่งพอวางแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีการผ่าตัดนะคะ มันก็จะเห็นรอยแหละว่ามันจะเป็นเส้นเลือดที่ใหญ่หน่อย เพราะว่ามันจะได้มีการแทงเข็มอะไรได้สะดวกนะคะ เลือดจะได้ไหลเวียนออกไปที่เครื่องได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะแบบดูไม่ค่อยสวยนักตรงหน้าแขนเราตรงนี้นะคะ มาดูข้อจำกัดข้อที่5ก็คือเขาบอกว่า ตรงนี้ที่ผ่าตัดแล้วมีเส้นเลือดของเราแล้วเนี่ยนะคะ ทุกครั้งที่มาทำการฟอกเครื่องเนี่ย มันก็จะต้องมีการใช้เข็มทิ่มแทงไปตรงนั้น คราวนี้มันก็ถูกบ่อยๆบ่อยๆ มันก็เลยมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้ มาถึงข้อจำกัดข้อที่6 เขาบอกว่าคุณก็ยังต้องคุมอาหารและน้ำอยู่ดี คืออาทิตย์หนึ่งเราไปแค่3วันไงไปฟอกใช่ไหมคะ แล้ววันที่ไม่ฟอกอ่ะ สมมุติถ้าเกิดเราทานของไม่ดีนะ ของเสียเยอะ ของที่เค็ม หรือทานน้ำเยอะเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ กว่าจะถึงวันที่เราไปฟอกเนี่ย บางทีเนี่ยเราก็อาจจะเกิดอาการต่างๆขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราก็ยังต้องคุมอาหาร แต่อาจจะไม่ต้องเคร่งครัดเท่ากับตอนที่ยังไม่ได้ฟอกนะคะ ข้อจำกัดข้อที่7 เขาบอกว่ามันจะมีอาการและโรคแทรกซ้อนเหมือนกันนะ ซึ่งอาการแล้วก็โรคแทรกซ้อนที่พบอยู่เป็นประจำสำหรับการฟอกไตด้วยเครื่องเนี่ยนะคะเขาก็จะบอกว่ามันก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความดันต่ำมีหัวใจเต้นผิดจังหวะมีเรื่องเกี่ยวกับตะคริวคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะเจ็บหน้าอกคันตามผิวตามตัวแล้วก็อาจจะมีไข้บ้างบีก็มีตัวช่วยด้วยคืออันนี้สำหรับให้ดูว่าคนที่ยังไม่อยากฟอกนะคนที่อยากชะลอการฟอกอย่างคุณแม่ท่านนี้นะคะการทำงานของไตเหลือ 7% โอ้โห 7% นี้ปกติคุณหมอก็จะให้ฟอกแล้วแหละแต่นี่ก็ยังสู้อยู่นะคะก็ให้ทาน2ตัวนี้ร่วมกับการคุมอาหารเคร่งครัดหน่อยนะคะก็ขึ้นมาเป็น14แล้วจาก7ขึ้นมา14นะแล้วก็แข็งแรงนะไปทำโน่นทำนี่ไปวัดไปทำบุญอะไรได้นะจริงๆแล้วนะคะ2ตัวเนี้ยก็ช่วยดูแลทั้งเรื่องหัวใจตับไตนะคะโอเคถ้าคุณสนใจนะหรือว่ามีคำถามนะคะหรือว่าอยากจะทานสารอาหารแบบนี้คุณก็สามารถที่จะติดต่อบีมาได้นะจะแอด QR code หรือจะโทรศัพท์อะไรได้ทุกทางเลยนะคะถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย